ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ท่านทั้งหลายก็ผ่าน ช่วงเวลา ของวันขึ้นปีใหม่มา สำหรับวันขึ้นปีใหม่นั้นก็ ส่วนมาก ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เรา ได้มีความสุข ในการเฉลิมฉลอง การผ่านพ้น ปีเก่า เข้าสู่ปีใหม่แล้ว ความสุข ความสุขนั้นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ ทุกคนมีความปรารถนาจะมีความสุข แต่ความสุขนั้น จะมีใครบ้าง ที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ในเรื่องของความสุข ธรรมชาติของความสุขเป็นเช่นไร มีทางดำเนินไปของความสุขอย่างไร แล้วเหตุแห่งความสุข ได้มาอย่างไร แล้วเราจะรักษา ความสุขให้ ดำเนินต่อเนื่อง ไปได้อย่างไร แล้วให้ความสุขนั้น ทวีเป็นความสุขที่มั่นคง ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างไร เราคงไม่ปฏิเสธว่าความสุขนั้นก็มีความสุข สองด้าน ด้านหนึ่งคือ ด้านกายแล้วอีกด้านหนึ่งก็คือด้านใจ ความสุขทางกายเนี่ยเราก็ เข้าใจกันอยู่แล้วว่า ร่างกายของเรา อยู่ใน ส่วนที่อุดมสมบูรณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือที่พักที่อาศัย หรือว่าความแข็งแรงของร่างกาย หรือว่าความปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้เราก็จะเป็นความสุขพื้นฐาน นอกจากนั้นก็จะยังมีในเรื่องของการ มีเกียรติ ได้รับการยกย่อง จากวงสังคมหรือว่า บุคคลที่แวดล้อม ว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นผู้ที่ มีความสามารถ มีเกียรติภูมิ อันนี้ก็เป็นความสุข ที่เกิดขึ้น แล้วมันมีผล จากกายนั้นก็มีผลไปทั้งสู่จิตใจ ความสุขทางใจก็คือความสุขที่เรา ได้รับความอิ่มเอมใจนะจากผล ที่เรามีความเป็นปกติ ที่ว่าปกติก็คือ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เราประสบความสำเร็จ ในด้านต่างๆก็ทำให้กายเรามีความสุข ก็มีผลสะท้อนในใจ ทำให้ใจเราเกิดความสุข ปลาบปลื้มใจ อิ่มเอมใจ นี่คือความสุข คือที่ความสุขที่ลึกลงไปนะ ความสุขที่ลึกลงไปก็ เป็นความสงบ ที่เรา ต้องเข้าหา หลักธรรมในทางพุทธศาสนา หลักธรรมในทางพุทธศาสนาต้องการให้เรานะมีความสุขที่ทวี มากไปกว่าความสุขพื้นฐาน ความสุขพื้นฐาน เรากล่าวมาแล้วแต่ความสุขพื้นฐานนั้นจะยั่งยืนหรือไม่ ก็เกี่ยวกับเรื่องของความสุขที่เราพัฒนาทางด้านจิตใจของเรา บนพื้นความบนพื้นฐานของความไม่เที่ยงบนพื้นของความไม่แน่นอน ความผันแปรมีตลอดเวลา สิ่งต่างๆนั้นมันมีลักษณะของ การเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่เป็นความสุขนั้น ก็ไม่ใช่สิ่งที่แน่นอน อันนี้เป็นกฎ ของธรรมชาติเมื่อความไม่แน่นอนมีอยู่เมื่อไหร่ สิ่งที่จะเป็นตัวเสริม ก็คือความสุข ที่เกิดขึ้น จากความเข้าใจ ในเรื่องของความสุขธรรมชาติของความสุข เมื่อเรา จะเข้าใจ ธรรมชาติของความสุขนั้นเราก็ต้อง มาปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ แนวทางที่ทรงตรัสไว้ก็มี ศีลสมาธิปัญญา หรือถ้าเป็นฆราวาสก็เพิ่มทานเข้าไป ทานศีลภาวนา แต่อาตมาอยากจะกล่าวในแง่ของประเด็น ศีลสมาธิปัญญา ถ้าหากว่าเรามีศีล ก็เป็นหลักประกันได้ระดับหนึ่งว่าเราจะไม่ล่วงละเมิดในสิ่งที่ทำให้ความสุขที่เราได้รับนั้น ต้องมีอัน ขาดตกบกพร่องหรือว่ามีผลกระทบ จึงอยู่บางคนบอกว่า เรา ทำอะไรก็ได้นะ ทำทำอะไรก็ได้ให้เราเนี่ย เกิด ความร่ำรวยขึ้นมาไม่ว่าจะคดโกงไม่ว่าจะ ทุจริต ในด้านไหนก็แล้วแต่ ก็มีเงิน แต่ในส่วนที่ ที่มีเงินนั้นมันแฝงด้วย สิ่งที่มันมีโอกาสที่จะพลาดพลั้ง ในทางพุทธศาสนาก็ให้เรา มีความมั่นคง ในเรื่องของศีลก่อน ถ้าศีลเรามั่นคงแล้วมันมีหลักประกัน ว่าชีวิตของเรานั้นน่ะ จะไม่ประมาทพลาดพลั้ง เมื่อเรามีศีลแล้วก็พัฒนาให้สูงขึ้นไปก็มีสมาธิ สมาธิ คือความตั้งใจ คือการตั้งใจมั่น ทำอย่างไรให้ใจเรา มีความตั้งมั่นขึ้นมา ก็คือการที่เรามักจะ เข้าใจกันว่านั่งหลับตาภาวนา พุทโธก็ดีหรือว่าลมหายใจเข้าออกก็ดี หรือสัมมาอรหังก็ดี สิ่งที่เป็นอุปกรณ์ ในการทำให้จิตเราเนี่ยตั้งมั่นนั้น ล้วนแล้วแต่ เป็นวิธีการ แต่ส่วนที่เราจะได้ก็คือขณะขณะหนึ่ง ที่เราอยู่กับความตั้งมั่นนั้น นะเมื่อเรา สามารถสร้างความตั้งมั่นของจิตได้ เป็นครั้งเป็นครั้ง จิตของเราก็จะพัฒนาไปสู่ความมั่นคงมากขึ้น จากการที่เรา นั่งหลับตา แล้วก็เผลอ เผลอคิดเผลอหลง ไป ต่างๆตลอดช่วงของการหลับตา ก็จะมีช่วงเดียวที่เรา มีสติ นะมีสติมีสมาธิ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆแล้วเนี่ย ส่วนที่เป็นความตั้งมั่นนี่ก็จะ ต่อเนื่องต่อเนื่องกัน ก็กลายเป็นสมาธิขึ้นมาได้ อันนี้ก็ต้องอาศัยความเพียร ความพยายามและความตั้งใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ ขาดไม่ได้เลยคืออย่างที่สามในเรื่องของ ปัญญา ศีลสมาธิปัญญา คณิตปัญญาเนี่ยเท่าที่เรา ทราบกันก็คือปัญญามันมี สามอย่าง ปัญญาเกิดจากของคนอื่นเอาของคนอื่นมารับรู้ เช่นอ่านหนังสือได้ยินได้ฟัง หรือว่าได้รับคำสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ อันนี้เป็นปัญญาระดับต้น ปัญญาระดับที่สองก็คือปัญญาที่เราเอาภูมิปัญญาเหล่านั้นที่เราได้เรียนมารับรู้มา เอามาขยายเป็นองค์รวม ตกผลึกเป็น หลักการของเรา อันนี้ก็ยังไม่พอยังต้องพัฒนาต่อไป เป็นปัญญาที่ระดับที่ลึกซึ้งนะ เป็นระดับที่สูงนั่นก็คือ ต้องผ่านกระบวนการ ทดสอบทดลอง ทดสอบทดลองทำแล้ว พิจารณาแล้วไต่ตองแล้วทำแล้วทำอีก นะเรียกว่า ต้องผ่านการปฏิบัติ ดังนั้นเนี่ยทั้งสามอย่างนะที่อาตมายกขึ้นมา เพื่อให้เรามีหลักประกันในความสุข เราก็รู้กันอยู่แล้วว่า ความสุขนั้นมันไม่แน่นอน ดังนั้นการสร้าง หลักประกัน ให้เรามีความสุข ก็คือการที่เรา จะผ่านพ้น ความทุกข์ไปได้ สำหรับความสุขนั้น เราทุกคนมีความปรารถนา แต่การเคลื่อนตัวไปสู่ความสุข จากความสุขพื้นฐานไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน เป็นสิ่งที่เราควรทำ แล้วญาติโยมทั้งหลาย ได้ยินได้ฟัง อาตมา กล่าวแล้วนะลองพิจารณาไต่ตองดู สำหรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ผ่านมาแล้วนะสี่วัน วันนี้เป็นวันที่สี่ ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็น ช่วงต้นของมงคล ก็ขอให้ท่านทำมงคล ให้กับชีวิตของตนเองให้สมบูรณ์ที่สุด ตามหลักการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ เจริญพรแต่เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญความสำเร็จความสุขสมหวัง ความมีสุขภาพดีจงมาเกิดขึ้นกับ ญาติโยมทุกท่านก็ขอเจริญพร